ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์วิดีโอให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เฮ้อดี ดูท่าว่าคราวนี้สวรรค์จะอยู่ข้างข้าแล้วสินะ เจ้ารีบไปรายงานเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ ให้กับท่านนายพลฉางได้รับรู้ซะ รับทราบขอรับท่านเจ้าเมือง ย่า เอาละพวกเจ้าฟังข้าให้ดี คืนนี้พวกเราจะพักกันที่นี่ เจ้าทุกคนจงตั้งใจฝึกเจตจำนงในการฆ่าซะ แต่ดูท่าว่าพวกเจ้านะคงจะไม่มีเวลาให้พักแล้วแหละ เอ๊ะเอ๋ เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ นี่พวกเจ้าทุกคนนะฟังข้าให้ดี เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ซะ นั่นไงนายน้อยหยุนข้าว่าแล้วพวกเราน่ะไม่ควรปล่อยไอ้เจ้าเมืองสองพ่อลูกนั่นให้พวกมันมีชีวิตอยู่เสียจริงๆ ดูท่าว่ามันจะนำกองทัพมาจัดการพวกเราแล้ว ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ทัพของเจ้าพวกนั้นหรอกเออนั่นสิข้าเองก็คิดว่ามีบางอย่างกำลังผิดปกติไป ทหารในเมืองชูเฉอถ้ารวมกันอย่างมากก็จะได้ประมาณ ห้าพัน คนเท่านั้น แต่ดูนี่สิทัพม้าของพวกเขามีมากมายซะเหลือเกิน คนพวกนี้ดูท่าว่าจะเป็นทหารของกองทัพอาณาจักรมากกว่า เอ๊ะเอ๊ะชัดเจนแล้วนายน้อยหยุนพอพวกเขาเข้ามาใกล้แบบนี้ยิ่งชัดเจนพวกเขาคือกองทัพของราชอาณาจักรเทียนซุยแน่นอน ทหารพวกนี้คร่าวๆน่าจะมีนับแสนนาย เอ๊ะเอ๊ะสัญลักษณ์บนธงใบนั้นนี่มันกองทัพราชสีห์ทองคำนี่จะเป็นไปได้อย่างไรกันในสารทหารที่ถูกส่งมาพวกเขาถูกกองทัพของอาณาจักรร้อยครั้งขาวเข้าโจมตีที่เมือง หุบเขามังกรแล้วนี่แล้วเหตุใดกันทำไมถึงได้มีทหารมากมายเช่นนี้ไม่ใช่มีบางอย่างผิดปกติไปดูที่สีหน้าของพวกเขาสิทั้งหมดนี้ไม่มีความสลดหรือแม้แต่ความโศกเศร้าเสียใจเลยแม้แต่นิด ทั้งชุดเกราะที่พวกเขาใส่และเกราะของม้านั่นนั่นไม่เหมือนกับคนที่เพิ่งแพ้สงครามมาเลยนี่เอ๊ะถ้าเป็นอย่างที่เจ้าพูดถ้าอย่างนั้นพวกเขาก็หนีศึกอย่างนั้นเหรอ เฮ้อนี่พวกเจ้านะคิดว่าตัวเองเป็นใครกันทำไมถึงได้กล้าดีปล้นเมืองชูเฉอกันล่ะ พวกข้าเป็นใครอย่างนั้นเหรอพวกข้าก็คือคนที่มาจัดการกับทหารที่หนีศึกอย่างพวกเจ้ายังไงล่ะ อะไรกันเมืองชูเฉอแห่งนั้นน่ะอยู่ภายใต้การปกครองของข้าแล้วแบบนี้เขาไม่เรียกว่าการปล้นสะดมหรอกนะ เฮ้ยพูดเพ้อเจ้อไร้สาระสิ้นดีไอ้หนูวันนี้นะคือวันตายของเจ้า เอ๊ะเอ๊ะนั่นมันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอหรือนี่พวกเขาพวกเขาก็เจตจำนงในการฆ่าได้เหมือนกับพวกเราอย่างนั้นเหรอ แถมรูปร่างยังดูน่าเกรงขามเสียอีก อ่ามันคำรามได้ด้วยเว้ย นี่เจ้านะ คิดจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ จอมยุทธ จอมยุทธขั้นที่สี่นี่เจ้าเป็นใครกัน อะไรกันแม่ทัพช้างไม่เจอกันนานจำข้าไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยยิ่งพูดยิ่งงงแล้วนี่เจ้าเอ๊ะ จี้เหม็งอย่างนั้นเหรอบ้านะจี้เหม็งเจ้านะกลายเป็นจอมยุทธขั้นที่สี่ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน นี่แม่ทัพช้างแล้วสิ่งที่เจ้ากำลังทำอยู่นี่มันคืออะไรกันอธิบายมาสิ เฮ้ยที่แท้ก็เป็นเจ้าเองจี้เหม็งข้าก็นึกว่าใครหน้าไหนเข้ามาปล้นเมืองชูเฉอพวกเราทั้งสองต่างก็เป็นคนขององค์ชายใหญ่แล้วเหตุใดเจ้าถึงได้ปล้นเมืองชูเฉอกันล่ะ นี่จี้เหม็งเจ้าทำเช่นนี้วูเหลียนเทียนจะตกที่นั่งลำบากเอานะ <laughs> นี่ช้างดีคุณวันนี้ข้ามีอะไรบางอย่างที่ต้องบอกเจ้าเสียหน่อยตอนนี้ตัวข้านั้นไม่ใช่คนขององค์ชายใหญ่อีกต่อไปบัดนี้ข้าได้ติดตามชายหนุ่มผู้นี้นายน้อยหยุนของข้า เผลอเจออะไรของเจ้าเนี่ยจะมาติดตามเด็กน้อยผู้นี้เนี่ยนะเฮ้ยบัดซบไร้สาระสิ้นดีแล้วก็อีกอย่างไอเด็กผู้นี้มันเป็นใครกันเจ้าดูระดับการบ่มเพาะของมันสิต่ำกว่าเจ้าเสียอีกจี้เหม็งเมื่อเป็นเช่นนี้ถ้าอย่างนั้นพวกเราคงไม่มีอะไรต้องพูดคุยกันอีกเฮ้ยนี่เจ้านะข้าเป็นใครอย่างนั้นเหรอดูป้ายนี้สิข้าก็เป็นหนึ่งในแม่ทัพของกองทัพใหญ่ที่กำลังมุ่งหน้าลงทิศตะวันออกอยู่ยังไงกันล่ะและก็อีกอย่างไงนะข้าก็บอกเจ้าไปแล้วนี่ว่าพวกข้าไม่ได้ปล้นเมืองชูเฉอเจ้าเมืองวูนั่นเป็นคนยกทรัพย์สมบัติของเขาให้กับข้าเองและก็นะข้านะก็ยังบอกกับเขาอีกว่าเอาไว้เสร็จจากศึกสงครามข้าจะบอกเรื่องที่ท่านเจ้าเมืองช่วยพวกข้าในครั้งนี้รับรององค์จักรพรรดิต้องมีรางวัลตอบแทนให้พวกท่านอย่างแน่นอนเพียงเท่านี้เขาก็ยกทรัพย์สมบัติให้กับข้าแล้ว เฮ้ยเอาไงดีเนี่ยไอ้เจ้าเด็กนี่ เจ้าเด็กนี่แถชัดๆแต่ว่ากองทัพที่ถูกส่งเข้าไปช่วยในมหานครทองคำจัตุรัสข้าเองก็ได้ยินข่าวเรื่องนี้มาเหมือนกันแต่ไม่คิดเลยว่าจะได้พบกันเร็วเช่นนี้ เฮ้ยเจ้านะจะบอกว่าเจ้าคือกองทัพที่กำลังมุ่งหน้าลงทิศตะวันออกอย่างนั้นเหรอแล้วเหตุใดทำไมจึงมีทหารไม่กี่นายกันล่ะ คำสั่งในกองทัพนั้นเป็นเรื่องลับสุดยอดแล้วมีเหตุผลอันใดกันที่ตัวข้าจะต้องบอกเรื่องราวพวกนี้ให้กับเจ้าได้ฟังกันล่ะแต่ดูจากสีหน้าแล้วคงจะงงหน้าดูถ้าอย่างนั้นข้าอธิบายให้ฟังก็แล้วกันพวกข้าเองก็ได้รับคำสั่งให้ออกมาหาเสบียงก็เพียงเท่านั้นเอ้ยไอ้นี่ได้บอกว่าลับสุดยอดยังไงล่ะอยู่ดีๆมาบอกกันได้ไง นี่ท่านแม่ทัพฉางอ่าข้าฟังอยู่มีอะไรอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยแล้วนี่เจ้าจะกระซิบหาพระแสงอะไรกันล่ะ ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าไม่กระซิบก็ได้ข้ามันเสียแต่ตอนนี้ซะจะได้เป็นอุปสรรคในอนาคตของพวกเรา เออรู้แล้วน้อยนี่เจ้านะโกนใส่หูข้าอย่างนั้นแหละเฮ้ยไม่ใช่นี่เจ้ากล้าปลอมแปลงคำสั่งทางการทหารอย่างนั้นเหรอ เจ้าหนูปล้นสะดมเมืองยังไม่พอนี่ยังปลอมแปลงคำสั่งทางการทหารอีก โทษของเจ้าก็คือประหารชีวิตเท่านั้น ทหารจับกุมพวกมันมาให้หมดซะ มันผู้ใดกล้าขัดขืนฆ่ามัน